ผมคิดว่านะทุกคนจะต้องเคยมีแวบเข้ามาในหัวบ้างแหละว่าแบบเฮ้ยหรือเราซัดไวอากร้าเข้าไปดีวะก็เลยอยากจะถามคุณหมออีกครับว่าตัวยาอย่างเงี้ยยาเนี่ยมันส่งผลอันตรายหรือว่ามันมีข้อห้ามข้อควรระวังอะไรไหมคุณหมอเพื่อแบบเพื่อนๆไม่มีความรู้อะไรเลย
โอเคเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่ายากลุ่มนี้มันช่วยอะไรขอเท้าความเรื่องของการแข็งตัวนิดนึง
มันช่วยให้แข็งไงครับหมอใช่ไหม
มันแข็งได้มันก็ต้องมีเลือดถูกไหมมันเลือดเข้าไปฟิลมันถึงจะแข็งนะครับอ่ะเราไล่ก่อนเมื่อเรามีอารมณ์มันก็จะมากระตุ้นหลอดเลือดจะหลั่งสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์อันนี้เป็นตัวหลักที่เราอยากจะได้ทำให้หลอดเลือดเนี่ยขยายตัวมากขึ้นแต่ถ้าสารพวกนี้มันลดลงหลอดเลือดมันก็เอาเลือดเข้าได้น้อยลงมันก็เหี่ยวอันนี้คือหลักการ
อืมครับ ครับ อืม
basic ง่ายๆเลย
อยากถามคุณหมอเพิ่มนิดนึงไวอากร้าคือยาปลุกเซ็กปะครับหมอ
อ่ะมันไม่ใช่เพราะอย่างที่หมอบอกว่าการที่จะเกิดตัวไนตริกออกไซด์ได้เนี่ยมันมาจากสมอง
อืม อืม
มันมาจากอารมณ์ความรู้สึกตัวนี้ตัวไวอากร้าหรือตัวยากลุ่มนี้แล้วกันเนาะมันไม่ได้ปลุกนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ตัวหลอดเลือดเนี่ยที่เอาเลือดเข้ามาเลี้ยงเนี่ยเอาเข้ามาได้เยอะเอาเข้ามาได้นาน
ครับ อืม สมมุติว่าแบบหยอดให้แฟนกินเนี่ยแฟนไม่ได้มีอารมณ์มากขึ้น
ไม่มีลงมากขึ้นมีเท่าเดิมแต่ว่า
แต่ว่าช่วยให้การที่เลือดเนี่ยจะไปเลี้ยงตัวน้องชายของแฟนเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น
ถูกต้องแข็งมากขึ้นแข็งนานขึ้น
อืม ก็ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับคิดและว่าเอ้ยฉันจะต้องใช้ยาไวอากร้าแน่ๆยังไงเข้ามาปรึกษาคุณหมอปั๊ม
ยินดีครับ
ที่หมอปั๊มเพิ่มขนาดก่อนได้นะครับ